ปิดรอบเหมาโรง ร่วมชมซีรีส์ The Idol Game เกมไอดอลล้มตัวแม่ ซีรีส์สุดล้ำเจาะลึกวงการไอดอลและธุรกิจศัลยกรรม เพราะในเกมนี้ความรักก็แค่หมากตัวหนึ่ง ใครที่คุณรักอาจเป็นคนที่หักหลังคุณได้เจ็บที่สุด และในโลกที่อำนาจคือทุกสิ่งไม่มีใครยอมถอย แม้ต้องแลกด้วยหัวใจ เตรียมใจให้พร้อม ศึกนี้ไม่ง่ายเหมือนที่คิด เจมส์ บี พบกันครั้งแรกในซีรีส์ทางช่อง สาม เอช ดี เตรียมสัมผัสกับเรื่องราวที่ไม่มีใครเคยกล้าถ่ายทอดในซีรีส์ไทยมาก่อน ที่จะมานำเสนอด้านมืดของอุตสาหกรรมศัลยกรรมและภัยร้ายในโลกไซเบอร์ ผ่านมุมมองที่เต็มไปด้วยความดราม่า การแข่งขัน และแง่คิดสะท้อนสังคม เริ่มวันที่ สิบ พฤษภาคม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางช่อง สาม หมายเลข สามสิบสาม ดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน สาม plus
เป็นไงเออ ตอนแรก ก่อนเลยค่ะคุณ ตอนแรกเป็นไงบ้างล่ะครับดีใจครับ คือต้องบอกว่าพอได้เห็นการตัดต่อ พอได้เห็นแบบภาพออกมาแล้วแล้วยิ่งได้ดูเป็นแบบในโรงหนังเนี่ยมันมันมีความอลังการมากเลยครับ แล้วก็ พอ เห็นเคมีใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นนักแสดงหลาย ๆ ท่านอ่ะส่วนตัวผมไม่ไม่เคยร่วมงานกับหลาย ๆ ท่านในเรื่องนี้ พอเราได้เห็นเรากับพี่บีเรากับเอ่อไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือเรากับเพื่อน ๆ หรือแม้แม้แต่เรากับน้องอะไรเงี้ยมันมีเคมีใหม่ ๆ เกิดขึ้นดูแล้วก็แบบรู้สึกเฮ้ย แบบสำหรับเราตื่นตาตื่นใจดีครับผม จริง ๆ ก็แต่ละแต่ละบทแต่ละตอนพี่เบนเขาก็เขียนมาเหมือนให้มันจบในตอน แล้วก็เป็นเรื่องใหม่ต่อ คือให้มันจะมีอะไรให้เราลุ้นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วในฐานะนักแสดงเราก็ต้องเหมือน เอ่อทำการบ้านแล้วก็อย่างที่บอกคือเวลาเตรียมตัวอาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นพอมาถึงกองปุ๊บก็มีเท่าไหร่ก็ทำให้เต็มที่
อ๋อเซอร์ไพรส์มากฮะจริงๆเราเห็นตั้งแต่ตัดต่อใช่ไหมแล้วเรารู้สึก